ทางนะครับ
มาครับพร้อมครับทุกคนครับพร้อมลุยครับ
พี่โดนสีอะไรอ่ะ
สีชมพู
จบแล้ว
พี่มีเตรียมชุดมาเปลี่ยนนิดนึงป้าเราจะเปลี่ยนเกมเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะลงน้ำเดี๋ยวเราจะมีลงน้ำนิดหน่อยเปลี่ยนเกมจริง
จริงเหรอ
เตต้องเอากางเกงขาสั้นมาเปลี่ยนจริง พี่ยุ้ยไม่บอกเหรอ
ไอการเปลี่ยนเกมให้กู
เอาแล้วเอาแล้ว เราเล่นเราเล่น
เขาให้กระโดดลอดห่วงไฟอะค่ะ
ไม่ได้เปียกดีกว่า มา
แล้วให้ถอยหลังขึ้นสไลเดอร์ด้วย
เชิญครับโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับรอสมาชิกของเราครบแล้วเราจะ move ไปบริเวณสนามหญ้ากลางแจ้งของเราครับ
เฮ้ยอากาศดี
ซึ่งอากาศเย็นตาดีมากครับอากาศสดชื่นตาดีมาก
ร้อนแทนจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกระเป๋า หนักเกิน
ผู้โชคดีของเราครับตอนนี้กิจกรรมของเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับใครที่ได้ยินเสียงสัญญาณนะครับตอนนี้ ครบแล้วนะครับ
ระวังนะครับ ไปลุยสวนเขาบ้างนะ
อาจจะติ๊กนะผมไม่มีครบเลยพี่
มาครับทุกคนถึงเวลา move กันแล้ว
ใครที่ชอบเพลงนี้นะฮะสามารถโหวตได้ที่
ทีมสีเหลืองตามมาติดๆเลยครับมาเลย ตามมาเลยครับผมทีมสีชมพู let's go และทีมสีเขียวครับ
สีเขียวเราหัวหน้าทีมค่ะ
ร่มเรือร่มเรือ
ทีมสีเขียวครับมาตามมาเลย
เดี๋ยวไม่คอนเดี๋ยวก่อนละครดีกว่า
วันจันทร์ถ่ายซีรีส์ไม่คอน
อ๋อหมายถึง
โอเคครับสมาชิกของเราครับตอนนี้ครับผมเข้าแถวได้เลยครับเข้าแถวเลยนะครับเริ่มต้นจากฝั่งนี้ครับผมขอเป็นสีเหลืองนะครับตามด้วยแถวสีชมพูและตามด้วยแถวสีเขียวครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันก่อนนะครับพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราพอจะมีเวลาเดี๋ยวอาจจะได้เก็บภาพกันอีกหนึ่งช่วงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเล่นมาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่า ทุกคนครับป่ะ
เรากำลังคุยกันเรื่องกันแดดกันอยู่
กันแดด
ขอโทษด้วยค่ะทุกคน น้องคิดแหม
แม่จ๋ามีฝาที่นะ
สีอะไรก็สีอะไรนะพี่ต๋น เขียว
สีชมพู
ชมพูเหลือง
เดี๋ยวเราวางโทรศัพท์กันก่อนนะครับวางกล้องกันก่อนเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันก่อนนะครับทุกคนครับช่วงนี้เป็นช่วงของการ battle ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาตแบ่งสีกันก่อนนะครับ หัวหน้าสีของเรานะครับเริ่มตั้งแต่สีเขียวก่อนเลยพี่เชิญนะครับ
พี่คริสเชิญเลยครับ โอเค
พี่สิงโตเชิญนะครับครับผม
พี่สิงโตเชิญครับ
โอเคสีเขียวเชิญด้านนี้เลยนะครับอยู่กับพี่คริสพี่สิงโตนะครับ
ครับผม
แล้วก็สีถัดมาคือสีเหลืองครับพี่ออฟพี่กันนะครับ
พี่กันเชิญครับ
ครับผม นะฮะ
แล้วก็พี่นิวพี่เต
ครับผม
มาทุกคนเข้าแถวเลยครับทุกคนครับเข้าแถวเลย
รวมกลุ่มรวมกลุ่ม
ไปฝั่งโน้นมานี่
มา เข้าแถวเลยดีกว่านะครับป่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ให้แต่ละคนเนี่ยมีเวลาไปแต่งตัวเพราะว่าธีมตอนกลางคืนของเราเป็นโบฮีเมียนครับ
ครับผม
สาวๆอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
ซึ่งจากสถิติแล้วเนี่ยนะฮะที่เราจัด
เขาจีบกันนะดูดิ
AIS Calling Melody มาต้องบอกว่าโอ้โหสูสีกันมากเลยนะ
อ๋อ
โดยเฉพาะระหว่างทีมของ
หัวเรือคนทุกคน
พี่ออฟนะ
ครับ
คราวที่แล้วนี่ใครได้นะ
คราวที่แล้วใครชนะวะ เตทีมเตใช่ป่ะ
ทีมเตใช่ป่ะโอ้โห
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูซิว่าครั้งนี้สีชมพูจะรักษาแชมป์ได้หรือไม่
พูดไปก่อน
ครับผมตอนนี้ทุกคนครับ
ได้ค่ะ
ทุกคนต้องมาเล่นเกมทุกคนต้องมาเล่นเกมนะวางอุปกรณ์ก่อนป่ะเดี๋ยวเราจะได้เริ่มเล่นเกมเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเลทไปแล้วช่วงโบฮีเมียนเราจะแต่งตัวไม่ได้จัดเต็มนะครับป่ะทุกคนวางโทรศัพท์วางกล้องก่อนแล้วก็มานั่งประจำที่ได้เลยครับป่ะ
ได้ค่ะ คนไม่มีวางกล้องเลยอะ
ครับผมนะฮะระหว่างนี้ขออนุญาตอธิบายกติกากันนะครับผมนะครับก็เป็นเกมแรกของเรานะครับที่ต้องบอกว่า
วางกล้องก่อนนะคะแล้วเราเข้าที
เพื่อความปลอดภัยนะครับทุกขั้นตอนในการแข่งขันของเรา ก่อนจะเริ่มต้นการแข่งขันครับส่งตัวแทนมา1คนครับพี่ออฟครับผมพี่นิวครับผมพี่สิงโตครับผมไปเคลียร์ของคู่ต่อสู้เลยหมั่นไส้สีไหนปาไปไกลๆครับหรือถ้าไม่อย่างนั้นเอาสีของตัวเองมาไว้ใกล้ๆแล้วแต่
นี่ตัวเตี้ยมเลย
ให้เพียงแค่10 วินาทีเท่านั้นสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ครับผู้ที่คว้าชัยไปครองนั่นก็คือทีมสีชมพู
เป็นไงฮะ
Congratulations
สุดยอดครับผม 10,000 คะแนนแล้วไปสำหรับสีชมพูนะครับส่วนอันดับที่2เป็นสี
อันดับที่2เป็นของ สีเหลืองครับ Congratulations
อะไรวะพี่เสก
และสีเขียว สีเขียวคืออันดับสุดท้ายครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับพี่ครับเล่นในแต่ละทีมจะเล่นคนละ1รอบเท่านั้นให้ทุกคนในแต่ละทีมแข่งขันกันโดยสมาชิกในทีมจะต้องใช้ช้อนครับผมคนละ1คันพร้อมกับถังน้ำแล้วก็ขวดน้ำนะครับ
แต่ไม่คะแนน ยังไง
อย่างที่บอกคือต้องมีการตักน้ำจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งครับเราจะมีเวลาด้วยกันทั้งหมดคือ3นาทีทีมไหนที่ตักได้เยอะที่สุดในระยะเวลาที่เรากำหนดนั่นก็คือ3นาทีทีมนั้นคือผู้ชนะแล้วก็พร้อมกับเท่คือผู้ชนะนะครับผมแต่ว่าต้องดูกันที่
ครับ
จำนวน
โอเคครับ
อะไรนะครับ เราจะมีทุกคนฟังกติกาอีกทีนะ ทุกคนครับเราจะมีเวลา 3 นาทีเท่านั้น เราจะเอาจำนวนที่ได้เยอะที่สุดเนี่ยเป็นตัวชี้วัด เพราะฉะนั้นความเร็วอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอเข้าใจไหมครับ 3 นาทีอาจจะหลายรอบ อาจจะหลายรอบแต่รู้สึกว่าหูยแบบเยอะมากแล้วจะนั่งจะพักยังไงก็ได้ มีเวลา 3 นาทีนะ โอเค เดี๋ยว พี่บ๊อบครับรอให้สัญญาณนะครับพี่บ๊อบ
ครับผม ครับ ถ้าพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว
ไป
ถ้าพร้อมแล้วลุยครับ
ไปครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ใช้ช้อนเดียวนะใช้ช้อนเดียวนะลูกเท่านั้นครับ
ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เกี่ยวกับเรื่องของความแม่นด้วยนะฮะ
ครับ
แต่ละทีมเป็นไงพี่สิงโตพี่คิดดูแล้วคิดว่าแบบทีมของเราพอจะได้ไหมเรื่องความแม่นลงแม่นรูตรงนี้
แม่นลงแม่นรูนี่พอได้นะครับพี่เช็คครับ
โอ้สบายหลับตาทำยังได้เลยชิดอ่ะ
ได้ครับหลับตาจิ้มยังโดนเลย พี่ออฟนะครับพี่ออฟพี่กันครับพี่ออฟเป็นไง
เห็นไหม ผมตอนเด็กเป็นนักกีฬา เรื่องเมคครับ
โอเคพี่สิงโตเป็นไงพี่สิงโต
ครับผม เฮ้ยพี่การ ร้อนไหมถามมันร้อนไหม อย่าคุยด้วยทุกคนฟังให้ดีนะกติกาของเราคือการลำเลียงท่อจะต้องมีคนที่ใช้ทักษะนะครับแล้วค่อยๆเลี้ยงลูกปิงปองของเราไป
เลี้ยงลูกปิงปองใส่ท่อ
5 ลูกครับผมทีละลูกใครที่ทำก่อนนะครับผม
อ๋อแล้วก็ต่อเรามีท่อเราก็ไปต่อของเพื่อน
ก็ได้รับรางวัลไป
เราก็ช่วยเองโอเค
คะแนนของเราไป
นะ
อ่ะทุกคนเข้าใจนะ
ยังไงนะ
ไป
มาเดี๋ยวขออนุญาตพร้อมนะฮะ
เรียงแบบใส่เข้าไป5 อันใช่ไหมครับ
โอ้ยอากาศเย็นดีครับผมชอบ
งั้นเดี๋ยวทีมสีเขียวได้อยู่ต่อนะครับ อ่ะสีเหลืองครับ
พี่อ๊อฟพี่กันอ่ะ
สรุปครับรู้สึกว่ากติกาไม่มีจริงครับสำหรับเกมอะไรพวกนี้ของเราที่เล่นกันมาทั้งหมด3เกม
ครับผม
ไม่เป็นไรครับมาเอาเหงื่อ
ไม่เป็นไรครับ ทีมสีชมพูครับผมมาพี่นิว
เป็นไงพี่นิว
ครับผมรู้สึกว่าทุกคนแข่งขันกันอย่างยุติธรรมและก็เท่าเทียมกันมากครับผม
ทำไมไม่มองตาใครสักคนเลยอะครับ
ผมรู้สึกว่าทุกคนเท่าเทียมแล้วก็ยุติธรรมดีครับ
โอเค
อยากตีหน้ามัน
ครับพี่เต้
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของผู้ดี
มาโอเคสำหรับช่วงบ่ายของเราปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับทุกคนครับ
ยอดมากเลยครับทุกคนครับจริงๆพุงแข็งใจแข็งมากนะแล้วสุขภาพดีกลับไปด้วยนะ
ถูกต้องครับ
นะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นกับ AIS Calling Melody ขอเสียงปรบมือให้กับ AIS Calling Melody หน่อย นะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในช่วงเย็น
เจอกันช่วงเย็น
ค่ำคืน ดินเนอร์วันนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าทีมโบฮีเมียน นะครับออกเสียงดีๆด้วยนะครับโบฮีเมียนนะครับผมเราเจอที่ห้องไหนนะห้องไหน
ห้องของเรานะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้าน บริเวณที่เราทานข้าวนะครับในช่วงตอนกลางวันนะครับก็คือเดินไปนี่เจอเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ
เจอกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะพักทุกคนนะครับ
แต่งตัวเต็มหรือเปล่า
อาจจะมีใคร
อ้าวเขามีประกวด
แล้วแต่ทุกคนแต่เจอกันคือ18 นาฬิกาเราเจอกันเลยนะครับทุกคนครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทานอาหารก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีเกมแล้วตามติดมาด้วยมินิคอนเสิร์ตจากเหล่าบรรดาน้องๆของเรานะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดส่วนตอนนี้ครับผมฝากพักผ่อนตามอัธยาศัยครับ
น้องคิดยิ้มหวาน
ครับ
ออฟปังอ่ะ
ไป sound check ก่อนครับ
โอเคดูก่อนเลยค่ะ
วิ่งไปเลยหนึ่งสองสาม
ไปอยู่คู่ดิเออ
ครับหนึ่งสอง โอเคครับ
อุ้ยไม่ได้เลยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอก่อน ยังไม่ได้ถ่ายเลย
อะไร
ทุกคน
เปลี่ยนท่าหน่อยค่ะ
เราจะชนะใช่ไหมอ่ะ
อะไรนะ
เราจะชนะใช่ไหมอ่ะ
คะแนนออกมา
ไม่เป็นไรที่มือกลางเลยจ้ะ
ไม่เตรียมตัวกันเหรอครับโบฮีเมียน
แป๊บเดียว วันนี้พี่สิงห์เอาชุดอะไรมาคะ
อะไรนะครับ
เอาชุดอะไรมาคะ
ชุดธรรมดา
เอาชุดมินเนี่ยนมาไม่มีโบฮีเมียน
นิ่งๆครับ เต้ไปไหนก่อน
กำลังเดินมาเข้าของ
โอ้ยกล้องไม่ติดแล้วนะ น้องนิว พี่สิงห์หลับตา ขอบคุณนะคะ เจอกันค่ะ
เจอกันแต่งตัวกันมานะรอดู
รอดูหนูนะ อ้าวแล้วเต้อะนิว